ขึ้นไปให้เสียเวลา อุ้ยไอ้อันนี้อันนี้อันนี้เอ้ยคิน
ไม่ก็เปิด
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับ Tatchai l นะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม map Doors กันกับ Floors ทูนะครับตอนนี้ก็เราก็จะมีสมาชิกอยู่สามคนนะครับก็คนแรกเลยมาจากช่องไหนครับ
โอ้สวัสดีครับผมแซจีดีเอสนะครับผมมาจากช่อง จี ดี เอส ครับ
คนข้างหลังไม่มีงั้นข้าม
สวัสดีครับทุกคนมาจากช่อง เอ็น ดอท เอ็ม บี เค ที วี บอกเลยว่าวันนี้จะมากรีดให้กระหน่ำ
เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ
เราจะไปเริ่มกันเลย
<laughs> ไปแล้วเราก็จะไปเข้าโรงแรมกันเลยดีกว่า let's go เออไปกันดิ ส่งหัวใจเพื่อเพื่อตาย
ตัวหัวใจเพื่อตาย
คืออะไรวะนะ
ฮะ
อุ้ยมาโอ้โห
โอ้โห
เมาส์ก็ลื่นมาก setting ได้นะทุกคนโดยโดยกด tab
ต้องซื้ออะไรปะซื้ออะไรดีวะ
สภาพ
ผมซื้ออาวิตามิน
เฮ้ยเดี๋ยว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 เราจะเล่น
เอาเอาปัจจัยดีกว่า
Floor ทูไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ เกม
เดี๋ยว
เราเล่นโฟดูเริ่มภาคหนึ่งใหม่เลย
เอาไอ้เหี้ย
เออหนูนึกว่าพี่เริ่มภาคหนึ่งไปต่อภาคสองอะล้วง
เราจะไป ฟอร์ศูนย์ เริ่มเอะใจแล้วทำทำไมมันเป็นลิฟต์อย่างหานี่วะเนี่ย
มีปัญหาเรื่องอัปเกรด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
วิถึงจะเคยเล่นก็เถอะ
โอ้ยตื่นเต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหลิฟต์ตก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 
แต่มัน
อู้ อู้
อุ้ยสิ่งสำคัญ
ว้าว
เดี๋ยวผมซื้อของผมผมซื้อของเอาผมซื้อ
เนี่ยคือ ปัตเตอร์ปัต
เหี้ย
ของก่อน
เตอร์ปัตเตอร์
เอาแล้วทำไมไอ้ทำไมเมาส์กูช้าขนาดนั้นวะน่ะ
ไปซื้อพาสเตอร์
โอ้ลิฟต์ตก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 
เออตายเลย
ทำไงดีโอ้โหเรียบร้อยร่วงเลย
The Mice
เดี๋ยวมา
เราจบเกมแล้ว เราตายแล้ว
เราตายแล้ว
โอ้ยเจ็บ
แต่เรายังมีชีวิตอยู่
ตื่นมาอุ้ยตื่นมา
สะโพกเลยพี่
หาฟิลหาฟิล
วิว
หานี่ไง
เฮ้ยพี่ท้ามีรถรถเข็นเร็ว
ฮะไม่ลองลองลองให้คินอยู่ตรงรถเข็นเลย
มีรถ
ทำไมยืนตรงรถเข็นคืออะไรอะทำอะไรได้อะ
มายืนยืนข้างหน้ารถเข็น
ค่ะทำไมแล้วไงต่อ
ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆก่อน
ไม่ไม่ไม่คินคินคินไปตรงนู้นอ่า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 
อ่าแล้วไงต่อ
อ่าเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ไม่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 เดี๋ยวรับแต่รับของไว้เอาไป
เฮ้ยมันช้าไปอ่ะ
อะไรมันคือกีฬาอะไรกัน
<laughs> สนุกสนุก
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เอามาลงมา
<laughs> สนุก สนุก
โอ้ผมก็จะแบบลงลงมาแล้วนะ
ผมไป ไปเถอะ
ไปกันต่อ
ไป
เข็นไปเลย
เออลงไปเลยอ่ะ
เหมือนว่าฟอร์จูนก็มีลงไปใช่ไหม
เอา อ้าว
พี่ทัศน์ แล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังมีอยู่
อ่ะ เข้าไปทำไมล่ะลูก คนเรามันต้อง คนเรามันต้องเดินด้วยมือ
เดินด้วยมือครบใช่ไหมครับยังยังไม่มีใครตายใช่ไหม
ฮะ
อย่างอย่างประตูสองเอง
ยังยังไม่เจอ
นี่
ยังไม่เจอเลย
ประตูสอง
สิบล้านนะเนี่ย
สามสิบเฮ้ยเฮ้ยเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ของกูปะ
อยู่ไหน
เอ้าได้เสียงเฮ้ยได้เสียงอ่ะแล้วทำไมไม่
ไม่มี
ได้ยินเสียงแต่มันไม่มา
เห็นมีเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวมีคนโดนแล้ว
ต้องคิดนะว่าเป็น soundboard พี่ทันหรือว่าเสียงอะไร
ผมผมปิดแล้วครับผมปิดแล้วครับ
พี่พี่ชาวชาวบอดแล้ว
ผม ผมผมไม่ได้กดแล้วนะครับ
โทษทีโทษโทษโทษหนูกลัวหนูกลัวสควีซ
ซื้อแต่ปัตปัตเตอร์มาเฮ้ยนี่ดีแล้ว
นี่ ผมผมซื้อแต่ยา เนี่ยได้ยินเสียงแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่แต่มันทำไมมันไม่มีบะ
อุ้ย
บางที
ฟ้าเลย
แน่นอน คิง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 มังนี่หน่อยคิงมังนี่หน่อยตรงตรงเนี้ย
ไหนไหนมีอะไรมีอะไรมีอะไร
มาหาพี่หน่อย
โอ้โห ที่เล่นเลย
แล้วต้องดิ่งมาหาเป๊ะมากสุดยอด
โห มันดักอยู่ข้างบนพอดีเลย
เนี่ยเขาเรียกว่า
เราเนี่ยเรานี่นับถือจริงๆ
เนื้อคู่ไงจุด จุดพบ พบรักไงได้
เรียบร้อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้กูไม่ได้แกล้งแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
ตรงนี้
ขับ
กลัวเริ่ม
เออ
ชั่วมาก
เริ่มระแวงแล้วเริ่มระแวงจริงๆแล้ว
ตรงนี้มันจะเน้นกรอบเป็นหัวไม้อีกแล้วเสียงอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ยได้ยินอีกแล้วอะเริ่มระแวงข้างบนแล้วอะ
เราต้องหาฟิวหัวด้วยเด้อ
เอ้ยเจอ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 แล้วเอาไว้ไหนเอาไว้ไหนอ้าว
แล้วไม่ใช่ทำอะไรอะมันจะมายุ่งทำอะไร
เปลี่ยนเอ่อมันแทนแทนแทนไฟฉายได้อะไอ้คิงคิงคิงมานี่คิงมานี่คิงมานี่
ไหนผมต้องเอาไว้ไหนเนี่ยผมผมงง
นี่เดี๋ยวทางเนี้ย นี่นี่มาดิมาดิมาดิ
แวร์
อ่ะแล้วเราเราลงไปเลยมาอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ทางน่ากลัวมากเลยพี่ <laughs> ลงเหมือนจะตายเลย
ไม่
จะไม่เชื่อพี่ไง
ไม่พี่โคตรน่ากลัวไปพี่แบบพูดเลยมันไม่น่าไม่น่าเชื่อเลยอะ
โดนพี่หลอกบ่อยสับสวิตช์เลยหนทางยาวไกลครับตอนนี้
ตู้ประตูเท่าไหร่มัน
โอ้ลืมชื่อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดทางนี้ทางนี้
โดด มามามาทางนี้ทุกคน
โอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะโหเพื่อนซีกัน
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้กูโดนเองแล้วกูโดนเองแล้ว
อันนี้คือกระโดดลงไปแล้วป่ะกระโดดลงไปเลย
มันบังคับมันบังคับไม่ให้เรากระโดดอันนี้ก็แย่หน่อย
โดดล่มเลย
อยากลงไปหา
มันจะลงไปตายกันทำไม
เอาลงไปทักทายเพื่อน
นั่นเพื่อนพี่เหรอ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยค่อยลงเราค่อยค่อยเดินไปเรื่อยๆกันก็ได้ประตูเนี่ยคือคือผมจะบอกอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือเวลารัชมาใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องแอบตู้ก็ได้เราแอบนี่ติดชักก็ได้เพราะว่ามันมันมันบั๊ก
พี่ผมเจอพี่
เฮ้ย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 
พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ด เอาดีเอาดีแหละ
เราเราแอบเรา
เข้าเข้าเร็วไปหรือเปล่า
อันนี้คือมา
มามาเนี่ยมา
ก็คือเมื่อกี้ดูยังไงอะ
เข้าตู้ซ้ำไม่ได้นะเข้าตู้ซ้ำกันไม่ได้นะ
เรียบร้อยมีคนตายไหมเนี่ย โอเค
อ่ะออกมาได้อ่ะเห็นไหม
โอเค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  เฮ้ยมันแอบได้
แค่
พอหนูเชื่อพี่ทันเลยนะเนี่ย
จริงอะ
นี่บังบังได้จริงว่ะ
ใช่ มันคือบั๊กมันคือบั๊ก
ใช่พี่
มันคือบั๊ก
รับประกันจากผู้ใช้จริง
เจออีกแล้วไอตัวควีด
น่าจะ น่าจะเท่ากับ
ว้า
โอ้ยไอ้นี่ไอ้ตัวไอ้นี่ไอ้นี่มันรับมือไงพี่ไอตัวเนี้ยผมโคตรเกลียดมันเลยอะ
อุ้ยพี่ฮาร์ด
อ่าง่ายๆง่ายๆก็คือเราเรา
ไปไง
อุ้ย
ไม่ต้องเปิดไฟฉายหรืออะไรอะไรที่มันทำให้เกิดสว่างมันจะ
อ๋อก็คือห้าม
มันจะเน้นมันจะเน้นกัดไข่เหยียบไข่ครับไม่นะไข่โอม
อุ้ย ไม่ค่ะโยม เฮ้ย
โอ้ ไม่ศูนย์
อ่าศูนย์
กินได้กิน
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูจัดการเองพี่ลงไป
อ้าว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แย่จัง
เฮ้ยพี่ทัศน์เดินมาทางนี้พี่เดินมาทางนี้
เฮ้ยอะไรครับ
ไปครับไปเลยประตู
คุณมีเจตนาอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
<laughs> อันนี้มันสว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ เสียงเสียงน่ารักมาก
น่ารักเดินไปเลยเดินไปหามันดิ
โอ้โหเกรงใจเลย
มันก็น่ารัก อ้าวทำไมไม่บอกหนูอ่ะหนูพกไว้เป็นกล่องเลยพี่
เอา
เฮ้ยทุกคนผมเจอ
พูดไม่ก่อนกัน
เจออะไรพี่
ผมเจอรางรถไฟ
ฮะ
ไม่เป็นไรเฮ้ย <laughs> ตื่นเต้นจริงตื่นเต้นกับ
โอ้ยโอ้ย
มีอะไรมีให้ขึ้นอีกแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี้แหละ แอบพูดไปว่า
โอเค
ถือว่าเป็นการสำรวจประสบการณ์ชีวิต
อ่าคือไปให้เสียเวลา
ไปเล่นแค่ครั้งเดียวพี่ทัศน์
นี่แหละชีวิต
วิไอไอ
ไม่ก็
นี่ไอนี่เอ้ยคิน
โอ้ย
กูก็
โทษทีพี่พอดีคนเราต้องลองอะไรใหม่ๆอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเรามีเหตุผล
ไม่เราเปิดประสบการณ์
ฮะ
โดนพี่ทัศน์หลอกอะไรครั้งแรก
เฮ้ยไม่เป็นไรผมมีไอ้นี่อยู่ยาทาแผล
โหแล้วทุกคน
ไม่เป็นไรทายาหมองก็หาย
แล้วทุกคนซื้อ
แล้วแล้วทุกคนซื้อมาเป็นกล่องหมดเลย
อ่ะ
ไปต่อเลยอันนี้ห้องจริงแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้ โอ้ กลับเลยทุกคน
เรื่องเลยอันนี้เจอเพื่อนเก่าอะเนี่ย
พี่ทัศน์พี่ทัศน์อะ
น่ะพี่เพื่อนพี่อะทักทาย
ไหนใครใครบอกอยากเจอนะ
ไหน
นั่นนั่นแหละ
มี
มีคนบอกอยากเจอนะ
ไหนนะ
ก็เนี่ยไงพี่คินอยากเจอ
ประตูประตูสองอย่าลืมนะ
เล่นเล่นไม่เป็นละ
ก็แค่หมอบก็แค่หมอบ
ก็
หมอบหมอบ
ย่อย่อ
แค่เหมา
ก็แค่หมอบ
ย่ออะไรก็เดินอ่ะเนี่ยเดินแบบสายย่ออะพี่
ทำไงกลัวกลัวกลัว เฮ้ย
เฮ้ยมันเดินมาแล้วอ่ะพี่ผมกลัว
ชาร์จโดนแน่เลยว่ะยัง
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเดินมาเพื่อนเดินมา
สองทุกคนลุกเลยทุกคนลุกเลย
เอาผมย้ายเนี่ย
แล้วอยู่ดีๆก็ลุก
โอเค
ลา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 
อารมณ์ดีมากเลยพี่กู เฮ้ยเอา
อ๋ออยาก
เอาของ
อยากแอบก็ไม่บอก
ไม่ก็แบบ
ฮะ
เข้าไปเช็คกันมีฝุ่นหรือเปล่า
เอาไปเช็ค
อ๋อโอ้ยทุกคนทุกคนมาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้ทุก
เออเฮ้ยพี่ทัศน์
ตรงไหน
คนมาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้
โอ้
ทำไมอุ้ยอุ้ย
นี่นี่มานี่มานี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องเข้าตู้
เอา
โอ้แอบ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 ตอนนี้ใครอยู่ก็อยู่
ก็ได้นะ มาตรงนี้
ผมแอบแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว อ่าทุกคนเราปลอดภัยกันแล้ว
เฮ้ยมีแมลงอีกแล้ว
อุ้ยไข่พี่อม
อ่าหาหาหาฟิวหาฟิว ฮะไข่แล้วนะ
เผลอเผลอเหยียบโดน
โอ้
ไข่ใครนะ
ไข่พี่อม
ใส่พี่โอม
เอ้ย
โอ้ไม่ไม่โอ้มันตอมผมตอมผมมันกัดผม
ไม่เป็นไรถ้าเราถ้าเราไม่เปิดไฟมันก็มันก็จะทำความดีให้เรา
อ๋อทำความดี
ทำความดียังไงวะ
ทุกคนต้องใจเย็นๆกัน
อยู่ไหนกันแล้วพี่อยู่ไหนกัน
ไม่ต้องห่วงเราอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกใช่มันต้อง
เออ
โอ้ยเชี่ย
มันต้องหามันต้องหาฟิวมันต้องหาฟิวเออแล้วประวินกว่า
แล้วคือ เดินอยู่เนี่ย
ฮะ
ระวังไข่ไข่พี่ระวังไข่พี่อมอยู่
ค่อยเดินค่อยๆเดิน
อ๋ออ๋อ เราก็ต้อง
นี่เรามาครึ่งทางแล้ว
เราก็ต้องเล่นให้ถึงสองร้อยประตู
ถ้ามันมีแบบ ห้าพันประตูอย่างเงี้ยทำไงวะ
ห้าพันเลยเหรอโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยตู้ตู้อ๋อไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้นี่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 
ได้เหรอพี่ทัศน์กลัวมันไม่ได้อ่ะ
เอาเมื่อกี้ให้เหรอพี่ตายผมไม่รู้นะ
ไม่ได้ ได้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 เชื่อพี่เชื่อพี่
ไม่เอาไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อใจถูก
เชื่อพี่
ไม่เชื่อไม่เอา
ไม่เชื่อ
เชื่อพี่
กลัว
ผมแอบดีกว่า
ไม่เรื่องของเรื่องมันมาปะหรอก โอ้เราคิดไปเองเรา
มาจริง มาแล้วพี่
เราคิดฮะ
มาแล้ว
จริงปะ
ไม่มาเลย
<laughs> ขี้โม
พี่ทัศน์ไม่แคลเลย
เอ้าโอ้โห
หืม
แล้วคนเป็นสัตว์โอ้
แหมไม่สนใจของก็บอกหนูเก็บให้ได้
แล้วเขาวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะโอ้โห
นี่ผมเจอแล้วพี่ผมมีไฟแล้วผมเจอแล้ว
โคตรแย่อะ ทำไมทำอย่างนี้วะ
มา
ห้องนี้ป่ะ
ใช่ใช่
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ร้อยสามสิบ
ถ้าผิดอ่ะเฮ้ย
what
โอ้เสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ
กูโดนกูโดน
เฮ้ยพี่โดนโดนช่วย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 นั่นแหละนี่โอ้
โอ้
เจ็บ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 
อย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟอุ้ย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 กูโดนกูโดนสควีกรัวๆเลยโอ้กูจะตายกูดิ
เจ็บ ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้วพี่ผมใกล้ตายแล้วว่ะผมผมขอใช้สกอตเทปก่อน
ใช้ไปเลยฮะ
สุดยอดทีม
มาอีกแล้วตาม
มาเถอะมาเถอะ
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายแล้วช่วยกูก่อนกูจะตายกูจะตายไอ้ กูขอพัตเตอร์หน่อยกูจะ
อ่ะพี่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 หนูมีหนูมีหนูมี
อ่ะพี่ไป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 
กูขอพัตเตอร์กูจะตายไอ้เหี้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค ดีละมันดีแล้วที่เราที่เราซื้อมาสามคนอ่ะ
ไอ้กูเกือบตายอ่ะ
หนูมีอยู่หนูมีอยู่สองอันแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้จะหมดกันหมดแล้วอ่ะ
ยังมันยังไม่มาเลย
ไม่สมมติว่ามันมามันแอบแล้วมันพี่พัด
โอ้โหอันนี้จริงอันนี้มาจริงอันนี้มาจริง
พี่พัดเฮ้ยพี่พัดกลัว
อันนี้มาจริงพี่
ทำไงดีอ่ะ
โอเค
เอามาจริงแต่ไม่มีที่แอบอ่ะ
ไม่ไม่มันแอบไม่ได้ตัวตัวที่เราตัวที่เราคุ้นเคย
แหละ เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
ไป
โอ้โห
โอ้ย
ปล่อยให้ไหลไป
มา
สวัสดีจ้า
เฮียขี้แนว
เขา comeback ว่ะไม่ไม่ได้
ตายตาย
ทุกคนนิ่งทุกคนนิ่งหนึ่งวิ
เจอสองปี
ไปวิ่งต่อวิ่งต่อ
ป้า แล้วไปต้องนิ่งหวาไปอ่ะ
กระโดดอึ๊บ
ว้ายพี่พัด
ขวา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 
มีคนตายเหรอตายเหรอ
ตายเหรอ
ใครตายใครตาย
กระโดดนะ
กระโดด
กระโดดนะอย่าลืมกระโดดนะ
กระโดดพลาด กระโดดพลาด
อ้าว
มีคนตาย
เกิดเกิดใหม่ได้ปะเกิดเกิดใหม่ได้ปะ
ได้แต่มันต้องรออะไรจบก่อนอ่ะ
อ๋อโอเคมันมันมันน่ามันน่ามันน่าจะจอดรถไฟฮะ
ย่อ ผมผมย่อแล้ว
ไปคิน
โอ้
พี่เชื่อว่าเราทำได้
ล่วงล่วงล่วง
อือหนูร่วง
ล่วง
อย่าลืมหมอบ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 
ล่วงแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือทุกคนตายแล้วเหรอ
ต้องบอกด้วยยังยัง
โอเคโอเค
ฟังที่ผมพูดนะเดี๋ยวผมบอกทางให้
โอเคโอเคนะ
ขวา
ขวาโอเค
คอยดูด้วยนะเผื่อมันมีหมอบ
ทะลุเลย ตรงไปตรงไปตรงไป
เอ
ลงลงลง
ขวา หมอบหมอบนะหมอบนะมีหมอบนะหมอบนะ
บอกนะ เออเฮีย
โดนเหรอ
ไม่เมื่อกี้คือผมอ่ะเลี้ยวแต่มัน
ซ้าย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 
มันเลี้ยวไม่ไปอ่ะ
ซ้ายเอาตายเหรอ
ตาย
อ๋อแย่อย่าง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรา อ้าว
อ่ะคือ
ตัวลูกคุณพ่อเลย
ไปทุกคน
พี่ทอนอ่ะ ไม่ไม่ชอบมันนี้เลยไม่เคยไม่ไม่เคยไปถึงตรงนี้เลยเนี่ย
พี่ไม่ทันว่ะตายเลย
ฮะ
ตายตาย ผมดูจากห่างๆที่นี่จะห่วงๆพี่
ไม่เดี๋ยว
วันนี้เอาจบเลยวะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้ปวินจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าพี่เพราะว่าพี่กับโซก็ผ่านมาแล้ว
ไม่รอดหรอก ไม่รอดไม่รอด
ก็เลยก็เลยไม่ซี
ไม่รอดหรอก
แล้วแต่เราเลยแต่ตอนนี้พี่ขอกลับนะเพราะว่ามันกำลังเพราะมันกำลังมาอ้าว
ไม่เข้าไม่เข้า
แล้วมันจะถามกูทำไม <laughs> ถ้าเราอยากถ้าเราอยากรอดไปด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกัน
พี่มันนานนะเล่นใหม่หมดเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่ารักใช่ไหมล่ะฟันขาวจ้ว บางทีไอ้ตัวนี้มันอาจจะเน้นกินแค่แค่ส่วนตัวเราแล้วมันก็เหลือท่อนขาให้เราอย่างน้อยมันก็ใจดีนะไม่กินหมดเลย
โอ้โห
สี่สี่เก้า
เหลือไว้ทำไมวะ
สี่สี่เก้า ป่ะโอเคกดได้เลย
บนซ้ายบนซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาที่เดิมก่อนเข้ามาที่เดิมก่อน
วิทัศน์
เข้ามาที่เดิมก่อน
มันนี่มันดักทางนะเนี่ย
มาเลยไปเวมาไปเวมาโอเคอันนี้เราต้องอ้อมทางเพราะว่ามันเพราะว่าเรากลับไปทางที่เราที่เรามาโอกาสจะเจอแกรมโบเนี่ยมันก็คือเราตายเลยครับบางทีอาจจะฟุกกว่านี้ก็คือมันดักสองทางก็คือเราเราก็ไม่รอดอ่ะ
มาเขาเขาให้มาฟรีแล้วก็ได้ได้เงินมาด้วย
หกห้าสาม
ดี
โอ้โหคู่คู
โอ้มันมา
อุ้ยพี่ทัศน์
่ใจเย็นเราเราต้องเราต้องทำภารกิจ
อะไรครูอะไร
อะไรนะหกหกหกอะไรนะ
อะไรหกห้าสาม
หกห้าสาม
สาม ปะกลับที่เดิมกลับที่เดิม
เอ้ย
ถ้าถ้ากูตายประวินก็ตายอะ <laughs> ประวินไปลองดู เอ่อหก
เปิดเลยเปิดเลย
ห้าเจ็ด
หกเจ็ด
แล้วกดไงอ่ะ
หกเจ็ดเอ้ยหกห้าเจ็ด แต่ว่าติดติดลบ
กดไงอ่ะ
ตัวเลขมันจะติดลบ
แล้วคือ จังไงวะ ทำไงอ่ะพี่ทัศน์แล้วไม่กดเลขหกเป็นเลขหนึ่งอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว ใช่ก็คือมันติดลบอะอ่ะลองไหนไหนไหนลองกดไหนลองกดเลขห้าสิเลขเลขห้ามันคืออะไร
เลขห้าคืออะไรไม่รู้มันปิดมันบังอยู่อ่ะ
ฮะ
หกเหรอเลขห้าหกเปล่าวะ
ไหนไหนไหน
งงอ่ะ
ไหนไหนลองถอยมาลองถอยมาเดี๋ยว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 ขอด้วยเอ้ามันยังไม่ลองเลย
มัน ห้า
ไหนเนี่ยติดลบเนี่ย ติดลบ
ติดลบคืออะไรวะ
ห้าห้าห้าติดลบคือคือเลขห้าปุ่มเลขห้าคือศูนย์ แต่ถ้าถ้าเลขหกก็คือก็คือตั้งแต่หนึ่งหนึ่งเลย นึกออกใช่ป่ะ
อ่ะเจ็ดแล้วคือเจ็ดคืออะไรเจ็ดเจ็ดคือสองเหรอ อ่ะ อ่ะแล้วกดทำไงต่ออ่ะ
แล้วก็สับสวิตช์อ่าเห็นไหมเนี่ยเราก็ทำได้ไปไปกดกันต่อ
ลูกชิ้นเนื้อ
อู้ลูกชิ้นเนื้ออยู่ข้างหน้ากูอะ
โอ้ยพี่อาร์ต
<laughs> มานี่มานี่
<laughs>
อืม โอ๊ย อันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเต็มตัววิ่งนะ ลองใส่ดูว่า
ไม่เอา
ลบลบสี่
ไม่เอา
ห่วย
ดูหน่อยสิ
มาแต่ตัววิ่งนะ
อ่ะแล้ววิ่งไปไหนอ่ะ
นะ
เฮ้ย
ไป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 
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อย่าช้าพี่อย่าช้าพี่
ลูกชิ้นมาลูกชิ้นมา
ลูกชิ้นยักษ์มาแล้ว
ลูกชิ้นยักษ์มา
<laughs>
โอ้
ไปไปไหนอะไปไหนอะ
โอเคจบแล้ว
ลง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 เลย
ลงเลยเหรอลงเลยปะ
ไปผมผมลงนะ
แล้วคือแล้ว
โอ้โห
หนูก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะพี่
เฮ้ยอันนี้มันไอ้นี่ตัวขายของเนี่ย เจฟอยู่ที่นี่ด้วย
ตกใจ
เอา เอา กูไม่ได้จะซื้อไม่ใช่เคียนี่โอ้
แปดสิบห้า
ไม่เป็นไรงั้นพี่ซื้อนี้แล้วเอ้ยมีเหมือนแบบเขาบ้างแล้ว นะตอนนี้อัดอยู่
โอเค
เฮ้ยตูตูปะวะตูปะวะ ตูปะวะ อย่าตายเลย
มัน
อย่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
โอเค
เออ
คน
คือต้องปีนขึ้นไปบ้านเนี้ยอ๋อมันปีนได้ปะวะ
มองไม่เห็น
แล้วมันคืออะไรพี่เล่นที่ไหนกันอ่ะ
หาหาฟิลหาฟิล
ก็เมื่อกี้เจอฟิวแล้ว
โอเคภาระกูมากกูเจอครบเลยแหละ
อ้าวมันแล้วอย่างอันนี้คืออะไร บวกพิธานโคตรแย่อะ
ไหน อ่าอ่าลองใส่ลองใส่ลองใส่
นี่ไง เห็นป่ะแค่บอกเป็นภาระวะ
เออโอเค
แต่ไงอ่ะเอากูค้าง
กด E ค้างเลย
อีครั้งอีครั้ง
กูกด กูกดอะไรหนึ่งที
<laughs> เขาก็ไม่รู้อ่ะคนเราไม่รู้ย่อมไม่ผิดเอ้ยใช่ป่าวะมันพูดไงวะ
ไม่รู้
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดพี่
เออ
อย่างนี้เอง
ครับอุ้ยตกตกใจ
เมื่อกี้หน้าไปเจอ
เฮ้ยมามามานี่หน่อยเดี๋ยวตรงจุดนะที่พี่ที่พี่
อุ้ย
mark อะ
ระวังพี่
กูผิดอะไรเนี่ย
ระวังระวังระวัง
<laughs>
ได้นะพี่ทำขายดากจำไว้
จำไว้ว่า
ถ้ามีโอกาสหนูเอาพี่ตายเลย
โอ้ยใครหยอกสิก็ตายเลย
กลัวกดต้องมองข้างบนแล้ว
เนี่ยสาเหตุที่มองบนตลอด
โอ้ยมองตรงแล้ว นี่เออโอเค
หนูมา
ดีสิกูไม่สำคัญเดี๋ยวไม่มีใครเชื่อกูเลยอะ สงสัยเรื่องอมองอัดบ่อยอะ
หนูเชื่อพี่ได้นะ
นี่คืออะไรอะไฟมันจะไหม้
อ่า ฮะ เฮ้ยกูโดน
ไฟมันจะไหม้
ไปจะไม่
ถูกพี่เราเต็มหน้าเลยอะ
เฮ้ยผมบอกตำรวจแน่ สารวัตรชื่อโอม
เดี๋ยวใช่นี่คืออะไรสกอตเทปบ้านเลยอะ
<laughs> สกอตเทป
เฮ้ย
อันนี้มาเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้อันนี้มาจริงอันนี้มาจริง
เฮ้ย เฮ้ยร่างใครใครร่วงใครใครร่วง
ตั้งแค่ใครล่วงแอบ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 
อ่ะ อ่ะเอออ่ะอ่ะอ่ะแล้วเออแล้วแล้วแอบอย่างนั้นไว้อะ
ที่ รอดรอดชัวร์รอดชัวร์พี่เขายืนยันมาแล้ว
ทีทีไม่มาทีไม่มาแล้วแอบ โอ้โหปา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 
ที่จ้องหน้าอยู่เลยอะ
อุ้ยกลับกลับอีกเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยอย่าอ่ะ
อันนี้ของจริงของจริงอันนี้ของจริง
อันอันนี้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 ของจริงไอ้เคียนี่บางกูมองไม่เห็น
เฮ้ยพี่ทันเนี่ย
อ่าไม่อ่าถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อก็ลองดู ยังไง
นี่ ชิวๆเลย
ยังไง
ตายแล้วพี่ทัศน์จบไปยัง
ยังอยู่ยังอยู่ แมปเนี่ยเขา ขอให้ทุกคนโคตรหมด
โอ้ยใจเย็น
<laughs>
พี่โดนผมเลย
คนเรากองทัพมันต้องเดินด้วยพลาสเตอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้าย
ทุกคนโดนมันโดนเลยเหรอ
ชีวิตนี้คนเรามันต้องติดสกอตเทปจริงปะเวลาเราจะไปโรงพยาบาลทั้งทีหมอครับผมขอสกอตเทปแปะแปะแผลหน่อยครับ
ผมป่วยมาขอสกอตเทปหน่อย อ้าวกูรอด
หาฟิลหาฟิล
นั่งมานั่งใส่เปลี่ยนหูฟังก่อน
อย่างนี้นี่เองอันนี้กูทิ้งแล้วไม่ใช้แล้ว
เอา
โอ้โหเจอแบบ
อ้าว
เจอแบบแบบเพื่อนเลยพี่
โห แจ็คพอตเลยอ่ะเฮียเขา
โหนี้นี่มันคลังแสง
เอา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 อะไรวะเอา
เขาใส่กันแล้ว ประตูนี้มา
เฮ้ยสกอตเทปอุ้ย
สกอตเทปสกอตเทป
ฮ่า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 
อ้าวพี่โดนอีกแล้ว
เนี่ย ได้อยู่แล้ว
ใครบอกประตูนี้ใครบอกกูประตูนี้
พี่อะไรนะ
เออกูเชื่อว่าประตูนี้
เฮ้ย
เอ้
โอเ
เอ
ย
ค้
ย
ใจคนเรามันต้องอย่างเงี้ยเออ แหม
เดาไหมเดาไหมเราสุ่มไหมอุ้ยเท่าไหร่วะ
โอ้โหเรียกว่าไม่ใช่ละ
เราเปิดคนละประตูเลยไหมเอาปะ
เฮ้ยกลัวใช่กลัวใช่
เดี๋ยว สักอันดูลองหาสัก
อุ้ย
เฮ้ยโชคดีโชคดี
ใครไม่แบบ ไม่
เอ๊ะ
บอกแล้ว
ไม่เปิดคนละประตูว่ากล่องกล่องสุ่มอย่างเงี้ย
กล่องสุ่ม
เอา
อุ้ยเชี่ย
รีวิว
เฮ้ย
ตกใจ
แบบผู้ใช้จริง
เฮ้ยมันมามันมาเอ้ย
เห็น
พี่ทัศน์พี่ทัศน์พี่ทัศน์
คอมวินเมื่อกี้
มาเข้าที่เดิมไม่ได้นะ
โอ้
อ่ะงั้นเอาตรงไหนดีอะตรงไหนดีพี่ทัศน์
อ่านี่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 แหละนี่แหละเข้าเลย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 เข้ากดเข้ามาเลยพี่น้องกดเข้ามาเลยคือขยะ
โอ้ย
โอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้เจอเจอตัวเองร่างสองเมื่อกี้
นี่ อ่ะโอเคอันอันนี้แหละมินิเกมนิดหน่อย
หายไปไหนกันอ่ะ
ไม่เป็นไรทุกคน
พี่ทัศน์
ทุกคนยังหวังพึ่งกูอยู่
ไม่ไม่ไปหนึ่ง
ถ้ากูตายไม่ต้องคิดมากกันนะ ปอยปวีก็มาครั้งแรกเลยถึงประตูเนี่ย
ก็ปกติประตูยี่สิบอะ
หลบหลบหลบระวังนะ
เฮ้ย
ขอให้มันโดนสักคนเถอะ สควีกรักเราแหละ
ถ้ามันชอบน้ำท่วมวะ
รักแหละ
โอ้ชิบหายแล้วห้องนี้
เฮ้ยสกอตเทป
โอเค
มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
เจอฟิลแล้วหนึ่งอัน
ถ้าพี่ทัศน์ตายเราจะตายไปด้วยกันนะเพราะว่าเราเดินด้วยกันอยู่
โอ้โหแล้วมากันหมดเลย
อุ้ยเพื่อน
เอาโดนชิวเลย
กูว่าล็อก
โดนหลายคนก็ออกมาไม่ได้
กูว่าล็อกเกอร์กูเองมั้งกูว่าล็อกเกอร์กูเองมั้งกูว่าล็อกเกอร์กูเองมั้งเราล็อกเกอร์กูกูล็อกเกอร์กูเองเลยมาไอ
อุ้ยพี่ทัศน์พี่ทัศน์ พี่ทัศน์ชิบหาย
โซโซมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันสงบอารมณ์กันก่อน
ทัศน์
มาเดี๋ยว
สกอตเทปด่วนเลย
เกือบตาย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มีพี่มี
โอ้พี่จะไปแล้ว
พี่ทัศน์มันอารมณ์มันอารมณ์ข้างอะ
เฮ้ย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 ไอ้ ไอ้เหี้ยมันเดินเหมือนรู้อ่ะ
โอ้โห
มันเดินเหมือนรู้อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ย
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เอาสกอตเทปอยู่ไหนอะ
ไปไปกดกดก่อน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 
ไปไปก่อนอย่าเพิ่งสกอตเทป
เปิดเลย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 
ลุกเลยตอนเนี้ยลุกเลยตอนเนี้ย
โอ้วิ่งมา
เฮ้ย
ไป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 
สกอตเทปสกอตเทปสกอตเทป
เอาไป
โอ้พี่ทัศน์อุ้ย
อุ้ยระวังระวังระวัง
อุ้ยดีนะ ดีนะเห็นอะ
เชื่อพี่เชื่อพี่จบนะกูว่ากูได้หนึ่งคลิปได้เฮียแล้วเราก็ต้องอัดเราก็ต้องอัดอีกคลิปหนึ่งไก่คลิปเนี่ยแหละ Let's go พี่น้องประชาชนทุกท่าน
ปวดทีไม่ไหวแล้ว
ไปไป
นี่
มาแล้วพี่อม
น้ำพี่อมมา
<laughs> ลาพี่อม
อืม
ครับพี่โอ
โอ้น้ำเปลี่ยนสีเลย
กล้วยโอนุก
โอ้ยมาเลย
โอเคตรงตรงไปเลยตรงไปเลย
ไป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 
เฮ้ยทุกคนหยุดหยุดหนึ่งวิสักแป๊บนึงโอเคแล้วก็วิ่งต่อ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ย
ตรงก่อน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 อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
แสงสีฟ้าไปตามแสงสีฟ้าไป
พี่ทันนี่บอกนะอย่าอย่าให้มันขาดขาดสายนะพี่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดไฟฉายทิ้งไว้
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ทันไม่ใช่พี่ทัน
มีการแยกร่างแล้ว
หนูตามไม่ทันไปอยู่
ขวาซ้าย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 
ว้าย เออนี่ไงได้ได้อยู่ได้อยู่ยังไงเยอะ
แล้วมันมีคนเปิดกูเห็นกูเห็นไฟฉายตรงก่อนตรงก่อน
ไหนต่อ
เดี๋ยวกูโยนให้คือผู้คนไม่รู้ <laughs> กูโยน
เออพี่ทันเราไม่ไหวแล้วกลัว
กูโยนเลยปวดปวดขี้เหรอ
ไม่ใช่
ปวดขี้
ระวังนะระวังนะมีกระโดดนะ
เอ้า ให้หนูตายอ่ะ
อ้าวทำไมอะ ซ้าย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 
ไปไปไป
โอเคแล้วก็ซ้ายอีกรอบนึงมองก่อนมองก่อนมองก่อน
ไม่นะโอ้โหอุตส่าห์สั่งสมมานาน
ซ้ายไหนวะ
โอเค
ตาย
อ๋อนี่ โอ้ถ้าพี่ทันบอกเดี๋ยวพี่ทันบอกซ้ายก่อนเมื่อกี้กูเลี้ยวซ้ายแล้วนะซอยแบบไอ้ตรงข้างล่างเมื่อกี้
ให้มองให้มองก่อนถ้าถ้าบอกซ้ายก็ให้มองก่อนตรงก่อนตรงก่อนเดี๋ยวดูให้
ไม่ทำกูทำไมสั่น
ขวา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 
ขวาไหนวะขวาพี่อมโอเค
อ่ะพี่โอม
ไอโอบอกว่าอะไรอะไรก็กู
ติดใจจัด เฮ้ยเขาต้องภูมิใจนะเนี่ยเรียกชื่อเขาขนาดเนี้ย
พี่โอมได้ข่าวคลิปพูดชื่อพี่โอมไปสิบกว่ารอบแล้ว
เขาต้องภูมิใจนะเอาชื่อเขาออกช่องขนาดเนี้ย
ปกติไอโอมันดูคลิปกูบ่อยอยู่ด้วยแล้วแล้วยิ่งคลิปกูเดียว
ดูแล้วยิ้มก็
โอ้โหไอ้เหี้ย พูดตั้งแต่เริ่มต้นเลยมั้งเนี่ย เย
เฮ้ยแล้วไปไหนอะอ๋อเออ้
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เย
แต่พี่ทัศน์ว่าพี่ทัศน์หายไปไหน้
เย
เออวิ่งมาวิ่งมานี่โดน้
อุ้ยเฮีย
เออไม่มีใครเชื่อกูเลยอะ
ทำไมดีอะทำไมไปอ่ะโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยแหละ
มันเป็น
เนี่ย
อย่างใหญ่อันนี้
สี
อันนั้นคืออะไรเขื่อนประเทศไทยเหรอ
มันคือแบบเออวิธีการสอนการกดชักโครก
ใช่
โอ้โหชักโครกอะไรใหญ่ขนาดนั้น
โคกเหรอ แบบก้อนเนื้อ
โอ้โห
พี่นาพี่อมมา
อะไรอ่ะ
<laughs> พี่อมมา
มันต้องต้องทำไงต้องทำยังไงอ่ะ
ไปไปหมุนวาล์วไปหมุนวาล์วตรงนู้น
หมุนวาล์วที่ไหนอ่ะ
บอสไฟบอสไฟหมุนวาล์วฟ้าฟ้าปั๊มปั๊มปั๊มน้ำ
นั่นแหละเห็นไหม
หมุนไงอ่ะทำไม่เห็นหมุนได้เลย
ชักโครกเขารู้แล้วคืออะไร
เอ้า
หมุนแล้วมันหมุนแล้วมันหมุนแล้ว
เอ้าหมุนแค่นี้เหรออันนี้อันนี้คือหมุนแล้ว
หมุนแล้วแค่นั้นเลย
ใช่แต่พออันนี้อันนี้รอบที่สอง
เฮ้ย
กดชักโครกเข้าใจแล้ว
อ๋อเนี่ยกดกดจะโคกเนี่ย
กดชักโครก
กดจะโคกกดจะโคกคืออันนี้
วัวโดดแล้ว ฝากหมด
เอ้า
โดดโอ้โหพี่ทัศน์โคตร
กูอะไรวะน่ะ
ฝากหมุนวาล์วให้พี่หน่อยนะ
แล้วแล้วคือกูเฉยๆอะอะ
ฝากหมุนวาล์วให้พี่หน่อยนะหนึ่งอัน
หมุนล่างหมุนล่างหมุนล่างอันล่างอันล่าง
โอ้ยพี่ทัศน์พี่ทัศน์โอ้ยพี่ทัศน์ แล้วไปยังไงอะอ๋อไปทางนี้
กระโดดกระโดดตามพวกอันเนี้ยพี่
เฮ้ยไปยังไงอะทำไม่เป็น ไปยังไงพี่ทัศน์
กระโดดอะกระโดดไปที่แท่นไม้อะพี่พี่แท่นไม้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
พี่ทัศน์ไปไหนวะไปไหน
โอ้ย
ซ้ายซ้าย
กูว่าประเว
เนี่ยนะ
นี่ไอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้กระโดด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 
เออนั่นแหละกระโดดลงไป
กูว่าประเวนประเวนประเวนมึงเห็นแล้วน่ะ
ระวังแสงสีแดงพี่มันจะเล่นพี่แล้วน่ะ
บากลัวบากลัวบากลัว
ไม่ได้แล้วโดนแล้วบายบายคิดใหม่
เออนั่นแหละประวินสู้ๆประวินสู้ๆประวินนั่นแหละเก่งมากลูกชาย
นี่มัน นั่น นั่น
บายบาย
นั่นแหละ
แหละนั่นแหละเรียบร้อยโดนกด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 
เก่งมาก
เก่งมากลูกชายเรานี่อย่าตายนะ
ไหนวะแล้วไงต่ออ่ะโดนลงไปเลยว่าเนี่ยว้ายแต่
ไปกดชักโครกต่อเลย
โอ้ยเนี่ย
<laughs>
กระโดดลงไปกดดิคะ
พี่ใครใครพูดพวกบอกว่าเมื่อกี้
ประวินฝากเลยนะ
เป็นใครแตกตรงเนี้ย
โอ้โห
เอา
ว้าว
เอา
ลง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 
เหี้ย
หนึ่งอันก็ได้
วาวนั้น
เอาหนึ่งอันแล้วหนึ่งอันแล้วไปเลย
อ้าวหนึ่งไอ้หนึ่งอันแล้วก็คือหนึ่งอันเลย
พี่ทัศน์ไปแล้วใครโทรมาพี่แป้งโทรมาทำไม
พี่แป้งโทรมา
พี่แป้ง
ประวินฝากหมุนวาล์วสองอันเลยนะ
พี่แป้งอะไรเกี่ยวกับพี่ทัศน์อยู่
โอ้โหโทรจริงด้วย
นะ ไม่ได้พี่แป้งมันมันอุตส่าห์มันจะจบอยู่แล้วนะมันมันสุดท้ายแล้วนะ
โอเคเรียบร้อ
เออชนะแล้วผมได้
ย
ร้อยร้อย
เย
พี่แป้งจบ
ร้อยชนะโอ้
้
โคกเลย
เย้กดชักโครก
ต้อง
โอ้
โอ้
เห็นไหมจากน้ำดำมันกลายเป็นน้ำใสไปแล้วไปสับสวินได้เลยสวินนะ
จับไงวะอ๋อ
สับ
เฮ้ย
คนอะไรสับไม่เป็น
เลย
<laughs> แม่
ฝากบอกลาลูกเมียหนูด้วยนะพี่หนูคงไม่ได้กลับกับพี่แล้ว
โอ้โห
<laughs> มาสี่หายสอง
มาสี่หายสอง
<laughs>
ไม่ใช่
ทางออกทางออกทางออก
ชนะยังไงเนี่ย
อ่ะขึ้นไปก่อนเลย
ขึ้นบันไดอีกแล้ว
ไม่เอาพี่ทัศน์ ไปก่อนเลยพี่ทัศน์
อ้าวไม่เชื่อกูเหรอนี่มันจะจบเกมอยู่แล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเราต้องให้เกียรติรุ่นพี่ไปก่อน
อ๋อ
โอ้
ดันขึ้นเลยพี่
อะไรอะเนี่ย
สูตรพี่ทัศน์สีแดงเนาะ
โอ้โห
ผมบอกตำรวจแน่สารวัตรเนี่ยชื่อชื่อพี่อม
เฮ้ย
เฮ้ยหลุดพ้นแล้ว
เราจะได้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
บ้านอยู่ในป่าแล้วมองอะนะ
ไปพอวินเปิดเลย อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
สะอาดมาสะอาด
เปิดเลย เอาไอ้ได้ไปทีงี้กดมาเนี่ย
เอา
เฮ้ย cutscene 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 อึ๊บ
เปิดมาจะได้พี่โอมอยู่ข้างใน
เอ้
โอ้โห
ย
เอ้า
โอ้โห
อ้าว
โดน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 
ลูกชิ้น
วิ่งวิ่ง
แต่อยากให้อยากให้
พี่อาร์ต
อีกไหมเนี่ยวิ่งอีกไหมเนี่ย
กินลูกชิ้นเนื้อจริงๆอ่ะ
โดนโดน
ต้องทำอะไรอ่ะเนี้ยต้องทำอะไร
โอ้โอ้โอ้
เอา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 ยังยังยัง
เอามันกินกันเองแล้วเอ้า
โอ้ซีก
เรียบร้อยครับ
เอาพี่โอมผมมา
To be continue
ดีโอ้โหแล้วก็
To be continue
เออจบแล้ว
โอเคคุณดูผมว่าเราคงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ยังมีสองช่องทางนะครับก็คือ แซด จี ที เอช นะครับแล้วก็ Endemic แล้วก็ ที วี ป่าวะ
เออถูกแล้ว
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ
เจอกันครับเจอกัน